สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางมาหาปู่ 38 แต่เช้านะครับผม มาให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้วันออกเนาะพี่น้อง งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผม เดินทางมาฮอดมาถึงนะครับผม เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ ไปรับชมรับฟังนำกันครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ปู่ให้ชุดล่าง 90 มา 09 เด้อพี่น้องเด้อ ปู่ให้เด่น 7 กับ 9 นะครับ มา 09 นะครับผม เอางวดนี้นะครับผม ก่อนออกนะพี่น้องเนาะ ให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้นะครับ มาฮอดมาถึงนะครับผม เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ บรรยากาศกระแดดตะเช้าเนาะพี่น้องเนาะ แดดดีนะครับผม เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับผม เจ้าดำบ่อยู่ เหลือแต่เจ้าด่าง <laughs> พุ่นแหละครับผม ลูกศิษย์ปู่พุ่น นอนเต็มนะพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยวรอปู่ท่านผู้ชมนะครับผม ปู่จะเน้นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับเนาะ จะได้โชค จะได้หมาน จะได้เฮบ่ จะได้เฮนำกันบ่พี่น้อง งวดที่แล้วก็ถือว่าแม่นอยู่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ ชุดล่างปู่ให้เด่น 7 กับ 9 นะครับ 70 90 นะครับ กับมา 09 อยู่ครับผม วิ่งปู่กับมา เดี๋ยวรอปู่กันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวปู่ลงมานะครับท่านผู้ชม มัดกับบ่มีแล้วพี่น้องนะครับผม บ่าวเฒ่ามาฉีดให้ปู่สองรอบนะครับ มัดกะหายไปแล้วนะครับ <laughs> ปู่ลงมาแล้วท่านผู้ชม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
ครับผม
สาธุค่ะ
<laughs> ไม่ปู่ย้ำให้คือเก่านะครับ ก่อนออกปู่ เพราะว่าปู่กะมาหาปู่สองรอบแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ ก่อนออกให้ปู่ย้ำให้อีกครั้งหนึ่งปู่ เน้นตัวใดปู่ มั่นใจตัวใดบอกเอฟซีเลย
หลัก 10 มันก็นี่แหละ หลักเลขล่าง
ครับ
8012
ครับ
ที่รถนี่นะ
ครับผม หลัก 10 ล่างบ่ปู่นี่ 8012 หลัก 10 ล่างบ่ปู่ ปู่จับตัวใด ปู่เน้นตัวใด 8012 นี่
ปู่สอง 2กับ0กับ1นี่แหละหลัก
ครับ
เอาไปใส่หกเดียว
ใส่หก ที่ปูเน้นให้นี่ปูให้วิ่งหกล่างมันบ่ปู
แม่นน่ะหกหลัง
ครับ
หกตัวเดียว
แล้วปูจับให้26กับ86เอา2กับ8
86 06ไว้ซั่นแหละ
ครับ
16ไว้ซั่นแหละ
ครับปู
ใส่หกอย่างเดียว คือมันเป็นหลักสิบไปตัวนี้
ครับปู 8012เป็นหลักสิบ
เอาใส่หกอย่างเดียว
ใส่หกก็จะได้06 16นำบ่ปู
แม่นแหละ16
แต่ชุดปูชุดที่ปูให้ผมนี่
เออนั่นแหละ
นี่ปู10นี่เอา10มี2มี8แล้วก็มี0มี1บ่ปู
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนเพิ่มให้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าปูเน้น2กับ8
นี่แหละหลักสิบมัน
เน้นให้แค่2กับ8
นั่นแหละ
ครับผม
ใส่หกตัวเดียวเลยใส่หก
ตัวร่องจะเป็น06 16บ่ปู
เออ
ตัวร่องท่านผู้ชมชุดล่างปูว่ามี06กับ16ตัวร่องได้อพี่น้องเด้อเน้นคือ26กับ86อันนี้คือตัวรองนะเพราะว่าหลักสิบปูมี2มี8มี0มี1นะครับถ้าบ่ลงไว้ให้เดี๋ยวมันมาพี่น้อง <laughs> ปู
ตัวนี้มันเป็นสองสองที่รถเป็น
ตัวใดครับ ครับ
ที่รถเป็น
บนหรือล่าง
ล่าง
ล่างเอาคือบ่มีติดกับหก
บ่มี
ครับ
ตัวนี้ได้สองที่ตัวเดียว
24
เออนี่เด้
ครับ
นี่เด้สูตรมัน24
ตัวนี้ได้24
เออนี่
ให้เป็นตัวเด่นหรือตัวร่อง
ตัวร่องมัน
ตัวร่องบ่ปู
มันกับ09นี่
เอองวดมัน09อันนี้24อีกคู่หนึ่งได้อท่านผู้ชมเด้อ24
หลัง
นะครับ24ตัวรองนะพี่น้องเด้อตัวรองมี06 16 24ตัวเด่นคือ26กับ86นะปูเนาะครับผมเพราะว่าหลักสิบปูมี2ชุดบนเนี่ยปู
บนนี่ก็สองบน25สองกัน25 25บน25 4 25
ยังเป็นชุดที่ปูให้ป่ปูนี่
เออนี่แหละตัวเก่านี่
ครับผม
ตัวเก่านี่25 27นี่แหละ
27เพราะว่าปูให้วิ่งบน7หลักหน่วย
เออนั่นแหละ
ครับผม
27
มีตัวใดอีกปูตัวใดเน้นอีกหรือจังได
25
25ป่ปู
เออ
25ก็คือตัดออกจากนี่
เออเท่านั้นแหละ
เป็นตัวร่องนะท่านผู้ชมเด้อ25นะครับผม25นี่จะเป็นตัวรองปูว่านี่ครับเพราะว่าตัดออกจาก527ครับ นี่ว่าปู 25 ชุดบน
เออ ชุดบน
อันนี้หลักใดปูเนี่ย หลัก 10 บ่
เป็น 10 หน่วยนั่นแหละ
10 กับหน่วย
มันอยู่นำกัน
เพราะว่าปูจับให้คือ 27 กับ 37
25
อันนี้ได้เอา 25 สูตรนี้เด่น 25 นี่ท่านผู้ชม ปูให้ 27 กับ 37 ก็อยู่ในสูตร ปูว่าในสูตรมี 25 เป็นตัวรอง แต่ว่าล่าง
นี่มันก็เป็นว่ามันเป็น 63 นี่
ครับปู
63
เป็น 63 ใส่ปู นี่ 63 ครับ 25 ติปู โอ้
25 27 คือเก่าแล้วนี่
ครับ 25 27 37 กับติดอยู่ในนี่เนาะปู
เออ นั่นแหละ คือเก่า
นะครับ
เท่านั้นละ
เท่านี้ติปู
เออ มีเท่านี้
<laughs> เพราะว่าปู ท่านผู้ชม ปูบอกบ่าวเฒ่านี่ได้ 27 37 นี่ครับ คุยกันหลังไมค์ปูว่า เอาเลย 27 37 ปูบอกบ่าวเฒ่าพี่น้อง เป็นจังไดช่วงนี้ปู ลูกสาวทั้งกรุงเทพฯเป็นจังได โชคหมานบ่ โทรมาบ่ เพิ่นมักตัวใด
บ่ เขาบ่หยังดอกเด้อ
บ่ได้โทรมา
บ่
ฝันดีบ่ปู เป็นจังได เอ้าปู บุญเมื่อใด
ไหน
บุญนี่ไหม
โอ้ มันแล้วเรียนบ่ สามค่ำ
สามค่ำ บุญสามค่ำ
เออ แล้ว
โอ้
เอาบุญผะเหวดบ่มีบ่ค่ะปู่
บอกพูดแล้วเดี๋ยววัดบ้านพูดแล้ว
วัดบ้านติปู
พร้อมกัน
พร้อมกัน
ค่ะ
ยังวัดบ้าน
ครับ
เอาบุญพร้อมกันกับวัดบ้านติค่ะปู่ บุญผะเหวดนี่
เออ แม่นอยู่ พร้อมกัน
ไอ้บุญเดือน 3 เมื่อใดล่ะปูที่ผ่านมาน่ะ
สามค่ำเด้
สามค่ำวันที่ไอ้ 10 บ่ปู 10 หรือเท่าไหร่
สามค่ำน่ะ สามค่ำน่ะ คู่เทียนน่ะ
หลักร้อยนี่บ่ปู หลักร้อย 5 คือเก่า
5 กับ 3 แม่นหลักร้อยเด้อ ไปมัก 5 กับ 3
5 กับ 3 ถ้าบ่มัก 5 เอา 3 ใส่
นั่นแหละ 325 มันก็ได้
325
325 27
ครับ
นี่หั่นแหละ
325 ปูไว้อีกตัวหนึ่ง 325 ท่านผู้ชม นี่
มีแค่นั้น
ครับปู แค่นี้
เออ มีแค่นั้นเด้อ
ให้เน้นๆ ก็ยังตัวเก่าบ่ปู
ตัวเก่าน่ะ
27 37 บ่เปลี่ยนนะครับท่านผู้ชม บนปูมีร่อง ตัด 25 มานำปูว่าชุดบนเด้อพี่น้องเด้อ เน้น 27 37 เหมือนเดิม ชุดล่างก็วิ่ง 6 เหมือนเดิม หลัก 10 ล่าง 2801 เต็มสูตรนะครับ ปูตัดเด่นมาแค่ 2 กับ 8 หลัก 10 26 86 ใส่เลขวิ่งล่าง
ผู้มักวิ่งก็ใส่ 6 อยู่ได้ล่างนะ
ล่างบ่ปู
บ่ผิดหรอก 6
ครับ
ตัวเดียวเลย 6
นะครับ ตัวร่อง 6 คือ 06 16 เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
24 นี่ปู่กระจับมัดจากในสูตร
เออ
2 หลัก 10 ปูว่าเป็นตัวกันมี 06 16 24 นะครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ว่าบ่เห็นเด้อนะครับ ปู่ย้ำให้มือออกนี่นะครับท่านผู้ชม
หาที่ 6 โดดล่าง วิ่ง 6 ตัวเดียว
วิ่ง 6 ตัวเดียว
แม่น
มั่นใจเลยบ่ปู่
มั่นใจเลย
โอ้
มันบ่เป็นเทียนเนาะสูตร
ครับผม
สูตรตัวเดียว 6
ครับ
ใครมัก 1 สิเขามาใส่ 6 โดด 16
16 เห็นบ่ปู่ถ้ามัก
นั่นแหละ
0
มักศูนย์ก็ใส่ 06 โลด
06
มันมี 6 อยู่แล้ว
แต่ว่าปู่คุยกับผมหลังไมค์มันนั่นปู่นี่เด้อครับ ปู่เน้น 26 กันเนาะปู่
แม่น
ปู่บอกบ่าวเฒ่าเน้น 26 ท่านผู้ชม ปู่สั่งบ่าวเฒ่านี่ครับ สั่งบ่าวเฒ่าว่า
มัก
27 37 หนักๆ แล้วก็ 26 คุยกันหลังไมค์กับปู่
มัก 1 ก็ใส่ 16 โลด มัก 0 ก็ใส่ 06 โลด
ครับ
มาจั่งซั่น
เพราะว่าปู่ว่าจัดหนักเลยที่บ่าวเฒ่า
บ่
ปู่ว่าจัดหนักแล้ว
โอ้ เห็นคุยกันกับบ่าวเฒ่ามื้อนั้น
เพราะว่าคุยกันหลังไมค์หลังคลิปพี่น้อง
โอ้โชคดีนะคะ
คุยกับปู่ ปู่บอกนี่ละ 26 ว่าซั่น บนกับ 27 37 เนาะพี่น้องเนาะ
ตัวเดียวนี่เลย
ค่ะ ครับ ผู้ชม โชคดีนะคะมื้อนี้
ตัวเดียวนี่
ครับ
บนตัวเดียว 5
บนตัวเดียว 5
อันนี้ตัวเดียว
จะบ่มา 57 บ่ปู่
เยอะแล้ว
เฮ้อปู่
ไปกันก็ได้ตัว
ครับ บนตัวเดียว 5
ว่า 3 นี่
ว่า 3
9
ครับ
ที่ตัวเดียวว่าพี่
เอ้า จะบ่จับใส่ 57 บ่ปู่
ก็ยังว่า
จังไหนปู่ นี่ เพราะว่าปู่เด่น เอากระตัด 57 ได้ดิพี่น้องนี่
ได้อยู่
เอาตัดตัวร่องไปนะครับ เพราะว่าอยู่ใน 527 บนตัวเดียว 5 ก็จับใส่ 57 เลย
ตัวเดียวเด้อ
5 ตัวเดียวเนาะปู่ ตัดจากชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
นั่นแหละ
นะครับ ก็อยู่ในชุดนั่นแหละนะครับผม
ตัวเดียวมันบ่ใครผิดอีกตัวนี้
บ่ผิดบ่ปู่
บ่นี่เด้
โอ้ ท่านผู้ชม เอา
นะครับ 3 นี่ แล้วก็ 9 4
ครับ
ผิดหรอก
เอานะครับท่านผู้ชม
57 ก็ได้
57 ก็ได้ เพราะว่าปู่ว่าอีกสูตรหนึ่งเด่น มันก็อยู่ในชุดที่ปู่ให้อยู่แล้วพี่น้อง
นั่นแหละ
เขาก็ตัดมาเป็นตัวร่องเอา แต่ว่าเน้นๆ ปู่ย้ำบ่าวเฒ่าหลังไมค์คือ 27 37 นะครับ ล่างก็คือ 26 นะครับ 06 16 24 นี่เป็นตัวร่องนะพี่น้องเด้อ 25 กับ 57 นี่ก็เป็นตัวรองชุดบน เน้น 27 37 ปู่ย้ำคัก ล่าง 26 86 ตัวเด่นนะครับ สามตัวก็คือ 527 537 แล้วก็ 325 นะครับท่านผู้ชม เน้นที่ 527 กับ 537
ตัวนี้มันเป็นคู่หล่น
ครับปู่
คู่เลย
24 เลย
24 หล่น อันนี้ก็ 09
ครับ
ปู่บดถือว่าปู่เขาก็ศูนย์เหมือน
ครับปู่
ปู่ว่า
ปู่
ตรง
ถ้า 26 บ่มากก็คือตัวนี้แม่นบ่
นั่นแหละ
24 ท่านผู้ชม นี่ เอานะพี่น้องเนาะ กราบขอบคุณ
อันนี้คือมันเป็นคู่มา เป็นคู่มาดูดิ
มาเป็นคู่
สูตรละโต
ครับ
ยังเป็นคู่มา
ครับผม
นี่ดิ หาก่อนก็ 14 นี่เห็น
ครับ
91
ครับ
85 89
ครับ
16 61 นี่ก็
ครับ
09
ครับ
24
ครับผม ท่านผู้ชม ถามมาเป็นคู่ 24 นะครับ
ลองเด้อ
ครับผม
นี่เท่านั้นล่ะ
กราบขอบคุณ ขอบคุณปู่
แต่ว่าปู่เอาแล้ว
ครับ ปู่เอาแล้ว <laughs> เอา ให้โชคให้หมานมื้อนี้พี่น้อง เฮงๆ รวยๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับผม นะครับ ให้โชคดี พ้อกันคลิปหน้า แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ